สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro ค่ะ เปิดไพ่ทายดวง ดวงรายเดือนประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คลิปนี้สำหรับชาวราศีมีนและลัคนามีนทุกๆท่านนะคะ ดวงการเงิน การงาน ความรัก และสุขภาพของชาวราศีมีนในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ชาวราศีมีนดูได้ ลัคนามีนดูได้ หรือจะดูแบบทั้งสองอย่างเลยก็ได้นะคะ ช่อง Somma Taro YouTube ใช้หลักเกณฑ์การแบ่งวันที่และการผูกลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ ดวงนี้ก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ขอให้ชาวราศีมีนทุกๆท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ชื่นชอบอย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ พิมพ์ภาษาไทยนะคะ ส้มมะพยากรณ์ ราคาเริ่มต้น สาม คำถามทั่วไป ห้าสิบเก้า บาท ห้า คำถาม เก้าสิบเก้า บาท ดวงความรักเน้นๆ สาม คำถาม เก้าสิบเก้า ห้า คำถาม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล็อกสกรีน หน้าจอมือถือ ชุดละ สองร้อยสามสิบเก้า บาท สองสามเก้า นะคะ การเงินการงานความรักอยากได้เรื่องไหนดวงของคุณเฮงๆปังๆ คุณออกแบบได้ สำหรับใครที่จะนัดเวลาโทรคุย ยี่สิบ นาที สองร้อยห้าสิบเก้า สามสิบ นาที สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ หรือถ้าใครสนใจเทียนมงคล เราจะหาฤกษ์ก่อน ตอนนี้แม่หมอยังไม่ค่อยว่าง เดี๋ยวจะแจ้งไปในเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์นะคะ สำหรับเทียนมงคลเสริมดวงประจำเดือนธันวาคมค่ะ ในเดือนนี้คนราศีมีน ความมีเสน่ห์นะน้องนะ จะบอกเลยว่า ขอแสดงความยินดี กับคนที่โสด คนโสดเสน่ห์แรงมาก เนื้อหอมมาก มีเกณฑ์จะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่รักจริงหวังแต่ง คนรักที่ดี คนรักที่จริงใจ แต่ส้มมะก็ต้องบอกตามตรงว่าคนราศีมีนนะเป็นคนขี้เบื่อ อยู่กับใครได้ไม่นาน คบกับใครได้ไม่นาน อีกกรณีหนึ่ง คนราศีมีนเป็นคนเลือกเยอะ เลือกเยอะมาก แล้วเป็นคนที่เรื่องเยอะกับทุกอย่าง ไม่ใช่แค่เรื่องของความรัก อาจจะมี ช้อยส์ อาจจะมีตัวเลือกเข้ามา แต่คนราศีมีนบอกว่าคนนั้นก็ไม่ดี คนนี้ก็ยังไม่ใช่ คนนี้ก็ยังไม่ได้ คนนี้ก็ยังไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นต้องการอะไรจากสังคม ต้องถามชาวราศีมีนว่าต้องการอะไรจากสังคม เลือกเยอะก็ไม่ดี nobody perfect เพราะฉะนั้นจงพอใจในสิ่งที่เราได้รับบ้างนะ แต่ถ้าคิดว่าก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยค่ะอาจารย์ หนูไม่เลือกใครก็ได้ หนูก็สวยๆไปแบบนี้โอเคได้ค่ะนะ หนทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คน ก็จนกว่าจะเจอคนที่ใช่ก็ครองความโสดไปสวยๆนะ ก็ได้ไม่มีปัญหา แต่ในกรณีคนที่มีคู่เนี่ยจะเป็นความเบื่อ เพราะว่า ไพ่พระสังฆราชเนี่ยถ้ามองในมุมมองของความรักเนี่ยเหมือนแฟนเราจะน่าเบื่อ มันไม่มีรสชาติ มันไม่มีสีสัน มันไม่มีอะไรเลยที่เป็นความโรแมนติกตอบโจทย์หรือเติมเต็มประกอบกับบางอย่างก็ ทัศนคติ ความคิดความอ่านอาจจะย้อนแย้งกัน หรือนอกจากความน่าเบื่อ เขาเรียกว่าความเอื่อม เอื่อมแฟนตัวเอง เบื่อแฟนตัวเองแบบนั้นก็เป็นได้ ก็อยากจะบอกว่ามันไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก ทุกวันนี้ที่เราไม่มีความสุขแล้วที่เราเบื่อแฟนน่ะ เพราะว่าเราตั้งความหวังกับคนคนนี้มากเกินไปหรือเปล่าว่าเขาต้องเป็นแบบนั้น เขาต้องเป็นแบบนี้ เอาเราไปเปรียบเทียบกับ เอา เอา เอาแฟนเราอะไปเปรียบเทียบกับแฟนคนอื่นหรืออะไรแบบนั้นหรือเปล่า ลองคิดดูว่าสาเหตุที่เราไม่มีความสุขอะเพราะตัวเราหรือเปล่าแต่ในเรื่องของการงาน การงานหลายๆคนบอกอยากทำงานราชการ อยากทำงานก็ทำ เพราะว่าไพ่ใบเนี้ย ผู้ใหญ่เมตตา อยากรับราชการอยากสอบเตรียมตัวให้พร้อม คนที่มีความรู้ คนที่มีประสบการณ์ หรือกูรูทั้งหลาย ผู้อาวุโสทั้งหลายอ่ะ คนที่เขาเคยประสบความสำเร็จมาก่อน มีเกณฑ์ให้คำแนะนำที่ดี หรือมีเกณฑ์ได้รับความช่วยเหลือที่เป็นประโยชน์ บางคนมีเกณฑ์การเดินทางนะ การลงเรือลำนี้เป็นการตามตามเป้าหมายกับสิ่งที่เราวางไว้ หรืออาจจะได้งานไกลถิ่นฐานบ้านเกิด มีเรื่องของการเดินทางกันเกิดขึ้น จริงๆเนี่ย หลายๆคนน่ะ อาจารย์บอกเลยว่าไปสอบหลายที่ ไปสอบหลายที่แล้วบางทีก็รู้สึกว่า สับสนสิ ทีเนี้ย อันนั้นก็ดีคนละอย่าง อันนี้ก็ดี คือ สามสี่ choice เนี่ยมันดีหมด แต่มันไม่ได้ดีแบบ perfect เหมือนที่เราต้องต้องการ ก็จะบอกว่าอย่าเลือกเยอะ ก็ย้อนกลับมาที่เรื่องของความอย่าเลือกเยอะ เพราะว่า ถ้ามันมี choice แค่กขคง แล้วเราก็จำเป็นต้องเลือกตอบอ่ะ ก็คงจะเลือก choice ที่มันตรงใจและตอบโจทย์เราที่สุด หรือถ้าเราจะมั่น แล้วเราก็ไม่เลือก choice ไหนเลยก็ได้ อันนั้นก็แล้วแต่เรานะจ๊ะ ส่วนคนทำงานประจำให้ระมัดระวังเรื่องของปากเสียงความขัดแย้ง มันจะมีอะไรหลายๆอย่างที่คุณก็รู้สึกว่าหงุดหงิดไม่พอใจ หรือบางทีความหงุดหงิดความอารมณ์เสียของคุณนี่แหละ อารมณ์แปรปรวนอารมณ์ขึ้นลงนี่แหละ มันจะทำให้คนใกล้ตัวคนรอบตัวคุณนะไม่มีใครอยากจะเข้าใกล้ เพราะฉะนั้นเนี่ยระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ ความหงุดหงิด นอกนั้นถ้าทำตัวน่ารักนะจ๊ะ ไพ่ The Lover เป็นเด็กน่ารัก ผู้ใหญ่เมตตา ผู้ใหญ่ให้โอกาส หรือมีเกณฑ์จะได้ การโปรโมท การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์เป็นโอกาสดีๆหรือเป็นข่าวดีเรื่องงานที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยคุณน่ารักเขาก็เลยเมตตาคุณให้โอกาสคุณมีสิ่งดีๆเข้ามาส่วนเรื่องของการทำธุรกิจไพ่อัศวินขี่ม้าถือเหรียญเนี่ยเขาบอกว่าทำได้มีหัวการค้าใช่ไหมมองการไกลใช่ไหมมองไปถึงอนาคตใช่ไหมวางแผนดีๆข้อดีก็คือจะสามารถสร้างฐานะที่เป็นปึกแผ่นได้วงเล็บต้องมีแผนถ้าคนราศีมีนทำอะไรไปเรื่อยโดยไม่มีแบบแผนไม่มีทางสำเร็จแน่นอนวางแผนดีๆแล้วก็มองการไกลไปในภายภาคหน้าเริ่มต้นจากเล็กๆน้อยๆค่อยๆขยับขยายส่วนถ้าต้องการคำแนะนำอะไรใดๆมีคนช่วยเหลือให้คำแนะนำที่ดีอย่างแน่นอนในกรณี เรื่องของการเงิน การเงินเนี่ยเก็บเงินให้อยู่เพราะว่าไพ่สองใบเนี้ยไอ้เรื่องของเงินลงทุนเงินจะเอาไปทำธุรกิจเงินต่อยอดอะส้มมะไม่ห่วงแต่ส้มมะห่วงในเรื่องของการเงินพยายามขี้งกหน่อยนะคะคนราศีมีนงกได้ก็งกนะแล้วก็อยากจะบอกว่าให้เห็นแก่ตัวบ้างนะจ๊ะจะใจดีมีเมตตาบางทีมันก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากมายเพราะว่า ถ้าเราทำดีกับใครแล้วเราคาดหวังว่าเขาจะต้องดีตอบช่วยเหลือเข้าไปแล้วต้องช่วยเหลือเราตอบอะ ไม่ไม่เป็นแบบนั้นนะจ๊ะบอกเลยเห็นแก่ตัวได้ก็เห็นแก่ตัวนะโดยเฉพาะเรื่องเงินดังนั้นคนราศีมีนควรเก็บเงินให้อยู่แล้วก็มีดวงอุปถัมภ์นะมีดวงจะได้เงินแต่บางทีนะการคาดหวังอ่ะอย่าหวังสูงบางทีทำงานค้าขายหรืออยากได้ขึ้นเงินเดือนหรืออยากได้เงินรางวัลอยากได้โบนัสอ่ะคนราศีมีนตั้งความหวังไว้สูงมาก สูงจริงๆแต่พอมันไม่ได้ดั่งใจอ่ะหงุดหงิดไม่พอใจที่ได้ไม่ดีที่ดีไม่ได้ทำไมอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะกลายเป็นโกรธไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องลดความคาดหวังลงบ้างแล้วก็เดินทางสายกลางบ้างจะซ้ายจัดเกินไปก็ไม่ดีจะขวาจัดเกินไปก็ไม่ดีไม่งั้นจะไม่มีใครสามารถอยู่ร่วมหรือทำงานร่วมกับคุณได้เลยต้องระมัดระวังนะส่วนในเรื่องของสุขภาพจริงๆสุขภาพเนี่ยห่วงในเรื่องของช่องท้องเกี่ยวกับเรื่องของระบบสืบพันธุ์ ไพ่เนี่ยเกี่ยวกับช่องท้องถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นเรื่องของมดลูกรังไข่นะอาจจะมีเรื่องของไส้ติ่งหรือกระเพาะปัสสาวะร่วมด้วยต้องดูแลให้ดีไอ้ส่วนอาการที่ เป็นความปวด ปวดเมื่อยปวดหลังปวดเอวหรือว่าช่วงนี้เหนื่อยง่ายมีอาการเหมือนแบบเป็นคนแก่แล้วว่าช่วงนี้แบบ ลุกก็โอยนั่งก็โอยอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่มันก็ยังดีที่ว่าไม่ได้มีอะไรร้ายแรง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องสุขภาพสบายใจหายห่วง แล้วข้อดีอีกประการหนึ่งของคนราศีมีนก็คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือเกื้อกูล เป็นคนที่ตกไม่ต่ำ ทำอะไรเหมือนจะไม่รอด เหมือนจะโอ๊ยจะแย่แล้วอะไรอย่างเงี้ย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอย support เพราะฉะนั้นเนี่ยสื่อไปให้ถึง แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน ไหว้พระปางมารวิชัยเสริมดวงก็ได้ หรือจะไหว้รัชกาลที่ห้าเสริมดวงก็ได้ ทำบุญที่เกี่ยวกับน้ำดื่มนะ หรือว่าทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องของบริจาคทานให้ทานเป็นการเสริมดวงก็ได้ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยความใจดีก็อาจจะทำให้คนอื่นเขามาเบียดเบียนเงินเก็บของคุณได้ ต้องระมัดระวังตรงนี้ อารมณ์ ความใจร้อน ความหงุดหงิด ความจู้จี้จุกจิกเตือนแล้วนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการดูดวงส่วนตัว ใครสนใจก็ทักแชท Facebook Somma พยากรณ์มานะ พิมพ์ภาษาไทย ใครอยากได้ lock screen ใครอยากจุดเทียน ทักแชทมาค่ะ สนใจแบบไหนติดต่อเรามาได้เลย ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ